อรุณชัย100 บาทแล้วก็คุณแม่แต๋วนะครับอีก200 บาทนะก็ขอขอบพระคุณนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ
นะครับตอนนี้
เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าศรัทธา ก็ขออนุโมทนานะครับ เรียนเชิญนะครับ ทำบุญทำกุศลพี่น้อง
โอ้นางเอกหน่อยหิวแล้วบัดเนี่ย
คนสวยมาถ่ายรูปน้ำแน่คนสวย
เอ
กราบไหว้สักการะขอ
อปาด
ยอมมาถ่ายหน่อยยอม
พรเสร็จแล้ว
ถ่ายกับ คนสวยมานี่มานี่คนสวยมานี่
ปาด
ทำบุญทำกุศลกับพระธาตุพนม
เอา ยอด
เดี๋ยวมองกล้องนี้
จ้า
หนูมองกล้องนี้นะ
เอ อ
มองกล้องนี้มองกล้องนี้
ปัจจัยหยอดแล้วนะตะกี้นี่ปัจจัยหยอดแล้ว เอาหยอดปัจจัยอีกไหม
เรียนเชิญนะครับ ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน
นี่นะครับเขาเรียกว่า
หลังจากไหว้บูชาพระธาตุพนมเสร็จแล้ว
เริ่มกันตั้งแต่ตัวเล็กๆนี้ หยอดแล้ว
ก็ขออนุโมทนา
ตอนนี้ภายในบริเวณองค์พระธาตุนะครับ
ญาติ น้อมจิตน้อมใจมา
มีคนมากันเยอะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบรรยากาศด้านนอกนะครับตอนนี้ไปดูตลาด
เจ้าภาพ
นะครับไปดูตลาดมาดูวัตถุมงคลด้วย
ทำบุญสมทบทุนพระธาตุเยอะ
อันนี้จะเป็นวัตถุมงคลนะครับ
จากทุนทรัพย์ต่างๆ
ด้านนี้ก็จะเป็นดอกไม้ใครมาไม่มีดอกไม้มาด้วยทางวัดมีบริการ
เดินกราบไปไหว้
บูชาตามกำลังศรัทธา
บูชาพระธาตุพนมเสร็จแล้ว
นะครับด้านนี้ แล้วตอนนี้ก็จะเป็น
เรียนเชิญพี่น้อง ทำบุญทำกุศลกับ
นี่ นะครับ
พระธาตุพนม ก็ขออนุโมทนานะครับ
นี่นะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับใครมาแล้วก็จะมาถ่ายรูปตั้งแต่ตอนนี้แหละ นะครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส นะครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตลาดกันล่ะครับตอนนี้ ไป ไป เราไปดูตลาดกัน นี่ภายใน ออกมาแล้วนะครับเราก็มาอยู่ด้านนอกกันนะครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์คนกะ หลายพอสมควร อันนี้มันแก้วกรอบๆนะครับหวานกรอบ20 บาท เราจะพาท่านไปเดินชม อันนี้ ปูปลาก็จะมีอยู่ที่นี้ นะครับของปล่อย มาเบิงสินงามบัดที่เนี่ยมาเบิงผาแพร่ ด้านนอกอันนี้มันแก้วขาวจั๊วะเลยเนี่ย มันแก้วขาวจั๊วะ มันแก้วขาวจั๊วะ
ตำเมี่ยงตำเมี่ยง ตำล่ำข่าจ้า
ตำเมี่ยงตำลำคา ตำอันนี้สั่งปุ๊บกินปั๊บเลยเนี่ยไม่ได้มาตำเลยเนี่ย
พร้อมที่จะกินเลย
พร้อมกินเลยนะเนี่ยถุง
ก็มีเรียบร้อย
ถุงละ20 บาทเนี่ย นี่ เอามาดูผ้าแพร มาดูผ้าแพรมาดูผ้าแพรด้านนี้ นี่
ขายข้าวเม่าสดๆ
ขายข้าวเม่าสดๆนี่ข้าวเม่า
20 บาทจ้า
ขายบักกะบก่ด้วยค่ะ
ยี
กระเป๋าหน้าปังจ้า
บักบกบักบก อันนี้ถุงใหญ่เท่าไหร่
ถุงใหญ่100เดียวค่ะอัน
โอ้ถุงใหญ่
แค่
นี้กองละ
100
20 บาท
20
อันนี้20อันนี้กองละ20
20 บาท
โอ้ย
3 ขีด50
เราก็ถ่ายทำซื่อ
เอาเขาคือซื้อไปแล้ว
จ้าแถมให้
จ้า
ๆลง YouTube ซื่อๆเราบ่ซื้อให้
ด้วย
น่านเห็นบ่แล้วว่า
ดอก
อีหยัง
บักบก
กระบอก
ถุงละ100
อันนี้ได้กินเป็นอยู่บ่
ถุงละร้อย
อยู่ท่าอุเทนกะมีกล่าวแล้ว กินบ่ไหว นี่
น้อยน้อย
เอาไปให้เด็กน้อย เอาไปให้เด็กน้อย
มันใส่เบอร์หยังนะเนาะ
ผู้ใดล่ะ
ที่น้องไปนะ
ไม่ใช่เบอร์เอ
โอ้ย
เบอร์เอ
กระเพียมันไว้มันบ่ได้ใหญ่มันบ่ได้ผู้ใหญ่หรอกว่ามันผู้น้อย
ต้องถามมันก่อนไป
อันนี้เด้ทราย
เบอร์ L
นิ่มดีเด้ล่ะทรายเนี่ยเอาไปตัด
เบอร์หยัง เบอร์ M ติ
นี่เด้เบอร์ M ไหม นี่ นี่ล่ะเบอร์ M อ่ะ
ต้องถามมันก่อน
อ้าว อันนี้ก็อันนั้นตัวนั้น กะละแมกะละแม บ่ได้ย่างไปหาเบิ่งกางเกงในพี่น้องกางเกงในนี่ใส่ดีดีเด้เป็นหัว ฮะ ติเอาก็ย่างกลับคืนตัวคันว่าจังซั่น ย่างมาเบิ่งผ้าขาวนี่ล่ะ ความหมาย ซ้ายมาเบิ่งในผ้าขาวมันคืองามแท้ ฮะ
เดินเด้อค่ะ
หาขีด
ผ้าขีดผ้าขาว
ทำไมมันไม่มีสี
มีสีขาวกับสีกรมค่ะลายนี่นะ
สีขาวกับสีกลม
สีขาวแขนยาวบ่มีบ่
มันเป็นผ้ายืด
สีขาวแขนยาวเหรอคะ
เนี่ย
แขนยาวมันจะเป็นลายนี้นะ
สีฟ้าสีม่วงสีชมพูสีแดง
เออ นี่
สีฟ้าสิ สีดำไม่มีสีดำไม่มี
อัน นี่เดี๋ยวไปมันใส่เบิ่งเบียงมันงามตัวนี้
อ๋อ
เบิ่งดูนี่ นี่ได้สีขาว
อืม เออเดี๋ยวไปถึงแล้วถ่ายให้ดูเด้อ โอเค
เอา ไปถึงใส่แล้วก็ไปไทยกลับขึ้นไปพุ่นตัวหล่น
ให้เสียง
บางที่มันเอาสีใด บ่เอาติ
มันบ่มีแขนยาว
มันบ่มีแขนยาวนักร้องเขาอยากได้แขนยาว เขาอยากได้ไปขึ้นเวทีนี่นักร้อง นักร้องพระเอกหมอลำ นี่ ยาว โทรข้อวิดีโอบ่ต้องถ่ายรูปโทรข้อวิดีโอให้มันเลือกเอา โทรข้อวิดีโอให้มันเลือกเอาเลย นี่ หลีกรถนะหลีกรถนะเดี๋ยวเล็บสิรถหายนะครับทีมงานของเรากำลังเดินเลาะชมตลาด นะครับบรรยากาศดีๆมื้อนี้นะครับอยู่ หลีกทางเพิ่นแน่นั่นน่ะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นั่นนะ
สาวเหลือน้อยสาวน้อยน้อย
สาวเหลือน้อย ให้มันเลือกเอามันจะเอาสีใด นั่นแหละ เขาให้เห็นสีเห็นหยังอยู่ก็เลือกเอา
นี่เห็นยัง เห็นไหม
เห็นอยู่มันบ่ถือใจมัน
ดูนี่ไม่เย้า
ย่างมาอีก
เปิดแล้วนี่จ้ะ
สีนี้กับสีฟ้าเอาสี
เห็นยัง
สีขาวนั่นน่ะสีขาวให้มันเบิ่งสีขาวน่ะยาวนั่นเพิ่นจับอยู่น่ะ ตอนนี้เราก็เลือกเรากำลังเลือกเสื้อผ้าไปให้หลาน โทรเอาว่ามันจะเอาสีอะไร นะครับบางคนเขาก็บอกว่า ปู่สนชัยนั่นปู่สนชัย FC เขาก็มาด้วย บอกว่าจะถ่ายไปลง YouTube เขาจำได้ว่า อาจารย์สนชัยทำ YouTube ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะ ใครๆก็เห็นใครๆก็เรียก แล้วอยากถ่ายรูปกับเราแต่เราไม่มีเวลาที่จะยืนให้ถ่าย เพราะว่าเรากำลังหาเสื้อสีขาวให้กับ พระเอกหมอลำอยู่ นี่โชคลาภลอตเตอรี่ก็มีเยอะชอบตัวไหนเอาเลย เขาบอกว่าตัวนี้ เลข8ฮิตซะเหลือเกิน ซ้ายไป
เจ้าเขาจะไปร้องเพลงเขาเจ้าฟังอยู่หั่นสุดอก
รวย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 
รวยรวย
รวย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  นี่ มนุษย์ก็อยากรวย มาพระธาตุเนี่ยมันว่าให้ขอสุขภาพ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอันดับหนึ่ง นั่นเอาเลย เอา ผู้มักเสี่ยงมักโศกเพิ่นก็อยากได้โชคได้ลาภ มาทำบุญแล้วก็อยากได้โชคได้ลาภ แต่เฮาก็อยากได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นั่น นี่ พี่น้องเฮามาจากทางใดก็
มาจากจันทบุรี
จันทบุรีนี่บ่ธรรมดาเด้ นี่ นั่นซีมเบิ่งใดซีมบ่ได้ นั่นเพิ่นบ่ว่าคนก็กินบ่หมด ย่านขี้แตกขี้แตนเพิ่นว่า <laughs> บักทัน กำลังเดินหาแผงเขาว่างกางเกงในเด้ซ้ายอยู่ไส
เก่งแน่
เกงในอ่ะมันบ่มีหัวน่ะกางเกงในซื้อไปนี่มันใส่ดีดี มันหัวเป็นยางไอ้นั่นไหม มันแก้วก็หลายพี่น้อง มันแก้วก็หลาย พี่น้องมาจากจันทบุรีมาจากระยอง อันนี้ก็เป็นเสื้อโอท็อปของพระธาตุพนมเพิ่นเฮ็ดขึ้น
ไปยังเข้าไปให้นี่
ไป นี่นะครับ เดินเลาะเบิ่งตลาดหน้าพระธาตุพนม อันนี้บ่แม่นหยังเนี่ยบักคำป้อมเนี่ยบ่ บักคำป้อม20 บาทอันนั้นบักทัน บักคำป้อมแก้วิงเวียนนะครับ ชุ่มคอ นี่เบิ่งดูนี่มีแต่เสื้อผ้าแนวเดียวโลด เบิ่งพี่น้อง กระโปรงกระเป๋าโอท็อป เสื้อผ้าโอท็อปกระเป๋าโอท็อป นี่ย่างแถวนี้ก็บ่ฮ้อน มีแต่คนย่างเพราะว่าแม่ค้าว่าบ่มีคนซื้อของ บ่มีคนถามว่าซั่น นี่เสื้อผ้านี่เด้ซ้าย เสื้อผ้าโบราณหลาย นะครับพี่น้อง นี่คือการมาของการไหว้ พระธาตุพนม นะครับพี่น้องเสื้อผ้าตอนนี้กำลังออกลาน
ได้
นี่ได้ไล่แขนยาวเอาบ่
แต่ว่ามันหั้นเป็นลายพิมพ์แหมมันบ่เป็นลาย
มา นี่ไงดูเรื่อยๆเยอะเลยนะ สวยๆเห็นบ่นะ นี่ ทำไมมันมีตั้งแต่แบบเดียวกันหมดเลยเนาะ แบบเดียวกันเลยผ้าเนี่ยมีแต่ ผู้ส่งคนเดียววะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เด็กผู้ส่งนี่หน้าแม่ค้า ถามว่าแม่ค้ามีแตลายแบบเดียวกัน เนี่ยใกล้จะฮอดหน้า งานไหว้พระธาตุพนมแล้วนี่
นี่มันมีแต่ลาย
อันนี้สวยนะเนี่ย สวยสวย นี่แม่ค้าเพิ่นว่าผู้ส่งคนเดียว เขาก็เห็นมาแบบเดียว เป็น สินค้าโอท็อป ผู้ใส่สวยเพิ่นก็สวยเนี่ยเห็นมันใส่ ก็จะ
สีไม่ตกผ้าจะนิ่มผ้าทิ้งตัวไม่
นะ อันนี้ก็อยู่ผ้าเดียวกันอยู่กับคนขาย เพิ่นบอก
ปิ้งไหมคะ10 บาท
ข้าวเหนียวปิ้ง10 บาทข้าวเหนียวปิ้ง10 บาท นะครับ มันมีแบบเดียวกันหมดเลยทั้ง
ไป
เอารถเราก็จอดอยู่ที่นี่เนาะ โอเคนะครับแอดมินปิดคลิปหน่อย
ไปเดี๋ยวนอนไปนอน
ไปนอน
ไม่ไหวเลย
เดินไม่ไหวแล้วใช่ไหม นะครับโอเคนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อตลาดท่าอุเทน ไปไหว้พระธาตุท่าอุเทน นะครับ คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านทุกคนที่กำลังชม ที่เดี๋ยวเดินไปดูอันนี้แป๊บหนึ่งเด้อ เดินไปดูขาวๆตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนัดท่าอุเทนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ